เห็นแต่กองเหล็กก็ดีใจแล้วเด้ <laughs> เห็นกองเหล็กก็ดีใจไปทาแล้ว <laughs> ความคืบหน้า คืบหน้าว่าสิได้อันถนนคอนกรีตอะนะ สวัสดีจ้า ช่องน้องณณา แฟมิลี่ นอนไฮนอนหน้ามือนี่ได้ติดเหล็กดัดจ้ะ สั่งเหล็กดัดมาติดเพื่อความปลอดภัย นี่จะมาอัปเดตให้ดู ก่อนติดเด้อจ้ะนี่เบิ่งหน้าต่างข้างใน ทั้งหมดหาช่องเหล็กดัดหาช่อง เพื่อความปลอดภัยนะแต่เนาะเฮานอนทงนอนทา นอนอยู่หน้ากะ เซฟเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน อันนี้ก่อนติดจ้ะนี่ เดี๋ยวพอติดแล้วสิอัปเดตให้เบิ่ง นี่ด้านใน ในห้องนอนเฮาจ้ะนี่ ด้านในก็สิมืดนะจ๊ะเพราะว่ามันย้อนแสง ขอโทษได้หลายขอโทษขออภัย ย้อนแสง แต่พอเฮาเฮ็ดแล้ว สิถ่ายเบิ่งอีกเทื่อนึงจ้ะ ทีมงานเพิ่น มาสองคนจ้ะสองคนผัวเมีย เพิ่นซอยกันเฮ็ด นี่ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกค่ะ พาย่างมาเบิ่งข้างนอก สวยทะลุหน้าต่างเลยพุ่นนะ งามอยู่เด้จ้ะ เพื่อความปลอดภัย ย่างมาเบิ่งข้างนี้กัน นี่ เงินเทวดาเพิ่นให้จ้ะ เขาก็มาเฮ็ดความปลอดภัยเนาะ เหลือทั้งหน้าต่างนี่ เหลืออีกปองนี่ปองสุดท้ายเดี๋ยวอีกปองนี่ เหลืออีกช่องนี้ จ้ะถ่ายอีกมุมหนึ่งเพื่อมันชัด นี่ เหลืออีกปองหนึ่งห้องนั่นห้องนั่นหน้าต่างเดียว คุณยาย ณณา โอ้กองผ่า นี่มันมืดมันทายหย่อนออกข้างนอก สวยไหมคะ ไปใส่จะไปใส่ นี่ เหล็กดัดหน้าต่างไหมณณาสวยไหมคะ เสร็จแล้ว นี่ค่ะให้ดูสวยไหม สวยด้วยปลอดภัยด้วย นี่ค่ะ ติดทั้งหมดห้าบาน หาปอง ติดหน้าต่างหาปองจ้ะมันหย่อนแสงเนาะ นี่สวยไหมคะ ถ่ายทางใดล่ะเพราะว่าเขาถ่ายทางในออกเนาะ ทางในออกไปหาทางนอกมันละแสงมันละอันนี้ สร้างบ้านนอกเฮานี่แหละจ้ะช่างบ้านๆเฮาอยากได้แบบใดเฮาก็สร้างเพิ่นจ้ะ เพิ่นก็คิดปองละ สองพันห้า แล้วแต่ลายจ้ะอันนี้แม่ณณาเอาลายง่ายๆ ไหนหนูนาอยู่ไหน หนูไหนอยู่ไหนอยู่นะหนูไหน อายืนตรงๆค่ะไหนเป็นพรีเซนเตอร์หน้าต่างหน่อยสิคะ ไหนพรีเซนเตอร์ไหนไหนไหนพิตตี้อยู่ไหนพิตตี้หน้าต่าง อ่ะเก๊กสวยค่ะ เก๊กสวยค่ะ มันย้อนแสงมันละมืด ไปแม่ไปถ่ายข้างนอกดูก่อนนะ นี่ด้านนอกค่ะ เสร็จแล้วเหลือที่สิเสร็จหน้าต่าง เสร็จไปรอบนึงแล้วจ้ะน้ำยาเบิด ว่าสิเสร็จให้กระจกมันใสๆ นี่ หมดนะคะลูกหมดนะคะ นี่ค่ะ นี่จ้าสวยไหม ปลอดภัยแล้วนอนหลับแล้วเนาะลูกเข้าบัดนี้ เออนอนหลับแล้วหมดหมดหมด วังหันอัน มีข่าวอันอะน้องขาเอื้อย แล้วจับบ่ทันได้ได้ขึ้นนั่น ขามือที่แรกนั่นก็เลยย่านนอนบ่หลับเพราะว่าคนในหมู่บ้านกันนี่แหละจ้ะ บัดนี้อัน บะทางบ้านเพิ่นก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ เพิ่นก็บ่ได้หนีไปไกลได้พอจับได้แล้วทำแผนก็เลาะอยู่น้ำทงนี่แหละก็วนเวียนอ้อมหมู่บ้าน คืนที่จับบ่ทันได้ได้โอ้ยนอนก็บ่หลับ หน้าต่างเจ้าของมันเป็นอัน กระจกเนาะมันก็บ่ได้แน่นหนาอีหยัง ไหนคะ วันนี้วันเสาร์ณณาไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะ เบิ่งเข้าไปเข้าไปหมดเข้าไป เข้าไปแล้วๆเข้าไป ป้าแม่พานอนแม่จะได้ทำความสะอาดฝุ่น อันนี้อีกห้องนอนหนึ่งจ้านี้ ห้องนอนนี่สีฟ้ามีหน้าต่างเดียว อัปเดตให้ดู เอาไล่ง่ายๆแต่ว่า มันก็ปลอดภัยอยู่เนาะ กับราคากับพอฟังเอาตามที่เฮาไหวจ้ะ มันก็เลยบ่ได้ ก็บ่ได้ลวดลายเยอะนะเรียบๆราคาก็หมื่นกว่าบาทนะ ช่องละสองพันห้า ห้าช่องกะหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยจ้ะอันนี้ อันนี้ห้องนี้สีฟ้า หนึ่งที่เพิ่นเพิ่งเลิกโรงเรียน เพิ่นมาแย่งหน้าต่างเพิ่นงามอยู่บ่ที งามอยู่ นี่ถ่ายเบิ่งจ้า พอติดเสร็จแล้ว อู้ตายบอกว่ามันตก นั่งอันนั้นตกใจว่ามันล่ม เพื่อความปลอดภัยนะจ๊ะ ถ่ายเบิ่ง อันเพิ่นสิเฮ็ดทางเพิ่นล่ะ เอาเหล็กมาฝากไว้เห็นแต่กองเหล็กก็ดีใจแล้วเด้ <laughs> เห็นกองเหล็กก็ดีใจไปทาแล้ว <laughs> ความคืบหน้า คืบหน้าว่าสิได้อันถนนคอนกรีตอะนะ ยายแห่งยางสำรวจ ย่ำหนาฝนมันลำบากจ้ะ รถแดงไปเบิด ขี่ต้มดีดเส้นน้ำรถนั่นละการรถมันขี่ยากเนาะ เพราะว่าถนนเพิ่นมาเกตตั้งแต่ปีที่แล้วเกตมันพ่อประซ้ำหนึ่งนี่มันฝนตกมาคักๆนี่ มันจังติดน้ำรอง ใกล้แล้วเนาะยายเฮา อะหยัง เล็ก เล็กมัดลวดบ่ โอ้ยขูดขาแล้วย่างหมุนเข้าไปย่างเท่าไรงัว นี่จ้า ตัดหญ้ากับพ่อเนี่ยแล้วมาต้องมาแต่ง สิตัดหญ้าอยู่บดแล้ว อัปเดตให้ดู หน้าต่างอันแสนสวย ดีใจจ้ะ เพราะว่า เฮานอนเฮากับระแวงเนาะนอนกะ นอนกะคิดนะนอนบ่หลับสนิท บัดพอได้หน้าต่างจังซี่ล่ะ เหล็กดัดจังซี่ล่ะกะ อย่างน้อยๆเขาก็ซั่วสิเข้าถึงโตเฮาได้กะ ใส่เวลาจังซี่นะเฮาก็ยังมีเวลาโทร เรียกผู้นั้นผู้นี้มาซอยเหลือเฮาได้ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่เป็นกำลังใจรับชมจ้า อยู่ดีมีแห้งประสุคนนะจ้า ให้โชคให้หมานจ้า สวัสดีค่ะ